ยิ้มได้ทุกครั้งที่เธอแกล้งแย่แกล้งหยอก แม้รู้ว่าเธอแค่ปลอบฉันที่เสียใจ เขาทิ้งไปแล้วเธอก็บอกลืมจะเริ่มใหม่ฉันเข้าใจฉันเข้าใจฉันเริ่มที่อยากเริ่มใหม่แล้วเส น่า รักเกินแน่แถมแสนดี ก็ยิ่งเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ว้าว no ระวังคนกำลังเหงาก็มาถูกใจเขาไว้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าเธอเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาแซวกันมากๆเธอหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ แล้วถ้าวันนี้ไม่ให้แกล้งแย่แกล้งหยอก แล้วถ้าวันนี้มันคือของจริงว่าไง แล้วถ้าวันนี้ฉันอยากเริ่มใหม่เริ่มใหม่เธอว่าไงเธอว่าไงให้เริ่มหรือเปล่าถามหน่อยถามหน่อยน่า รักเกิน แน่แถมแสนดี ก็ยังเจอบ่อยๆยิ่งดูเข้าที่อย่างนี้ว้าว no ระวังคนกำลังเหงาก็มาถูกใจเขาไว้ทำยังไง คนมันกำลังเศร้าจะเกิดวันไหวไปกันใหญ่มาแซวกันมากๆเธอหากมันคลิกให้ทำยังไง ระวังฉันจะไม่ปล่อยนะเธอ ว้าว ว้าว
เอ้ย
ขอต้อนรับคุณบี้สุ
ขอบคุณครับ
บี้สุ
กฤษฎิ์วิเศษแก้ว
สวัสดีครับ
กฤ
ค่ะ
ผมสวัสดี
ตวิเศษ
สวัสดี
ครับ
แก้วเชิญครับคุณบี้โอ้โห
ค่ะ โอ้ยินดีต้อนรับนั่งนั่งนั่งโอ้
เนี่ยแหละฮะ
สุดยอด
energy
ครับ
เนอะ
จริงๆซุปเปอร์สตาร์ตัว
energy
เมื่อกี้เมื่อกี้
จริงๆ
นี่แหละ
เมื่อกี้ระหว่างที่ดูบี้อยู่เนี่ย
เออ
เนี่ยธัญญาก็บอกวูดดี้บอกว่าดูเขามีอะไรเนาะ
มีของ
อ๋อดูเขา
ดูเป็นคนที่มี
เขาเรียกมี
ดีใช่
ของจริงๆ
ของมีของ
มาก
เอ
อ๋อครับ
อ่ะ
อเพลง
เออเออ
คือไม่เคยไม่เคยไม่เคยดูบี้ร้องเพลงสดแบบนี้ไง
เคยเจอไหมเคยเจอไหม
สดไม่เคยใช่ไหม
เราเคยเจอกันไหมเหมือนจะไม่เคยนะ
ไม่เคยเจอ
ไม่เคยครับ
คือเคยเห็นแต่ในทีวี
อาจจะ
อ๋อ
แล้วก็
เจอ
เหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าเออเขาร้องเพลงเพราะแต่พอมาเจออย่างเงี้ยแบบเออเขามีอะไรอ่ะ
แต่ยังไม่ดูใกล้อย่างเงี้ย
เจอเคย
เออ
เขามีอะไรข้างในอ่ะ
ผมเคยเจอพี่ธัญญาตอนนั้นผมอยู่อนุบาล
อ่า
เอาไม่
กระโปรงบาน
พี่
ตายแล้วจริงเหรอ
ขาสั้น
จริงๆ พี่ธัญญาไป
ไม่ทำอะไร
ออกงานที่เชียงใหม่พี่
อ่า
โอ้จริงเหรอ
สาวบี้ ไปเป็นการ์ดที่ธัญญาพี่สาวผม
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่ไปเป็นเป็นเป็นการ์ดเหมือนว่าเป็นเป็นนักเรียนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คุณครูก็เกณฑ์ไปเป็นการ์ดให้พี่ธัญญาหน่อย
ตอนบี้อนุบาล
อ๋อ
ใช่ครับประมาณ
อ๋อ
เออ
ยี่สิบ ปีที่แล้ว
อ่า
เอ้ยจริงเหรอนี่ธัญญาเขาเพิ่งอายุยี่สิบห้าเองนะ
คือพี่สาวผมกลับมาเล่าให้ฟังผมจำได้ใช่
เพลงเมื่อกี้นี่จะออกแนวโซล
ตาย
อืม
โอ
อาร์ แอนด์ บีหน่อย
เป็น soul funk หน่อยครับ
้
ใช่ไหมแต่ก็ยังมีความเป็นบี้สุกฤษฎิ์ตอนตอนที่โปรดิวเซอร์เขาคิดขึ้นมาเนี่ยคุณให้โจทย์ไปไหมว่าอยากจะลองเปลี่ยนแนวบ้างเพราะมันเปลี่ยนจากทุกแนวเลยนะที่เคยฟังมา
ใช่ ครับ ใช่ เราเราให้โจทย์ไปเราอยากอยากเราอยากให้ดูแปลกแนวและโตขึ้นแต่ว่ายังมีความที่เป็นบี้อยู่
เออ เออ
ก็เลยทำกันว่าตอนแรกก็ทำเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย
ครับ
อืม
แล้ววังคนกำลังเงาป้าดปอป้าป้าตอโอ้โหแบบเยอะมากแล้วแบบ
อ่าอ่าอ่า
มันไม่ work ไม่ไหวก็เลยลองทำเป็นร็อกดู
อ่า
อืม
สาดกีตาร์สาดกลองเข้ามา
ยังไงตอนนั้นเป็นยังไงร็อกแบบร็อกเป็นยังไง
อะไรนะ ระวังคุณกำลังเอาแอดแอดแอดกีตาร์มา
อืม อ่า
<laughs> ก็มันก็ไม่ work แล้วแล้วก็เลยลองมาดูลองเป็น soul funk ดู
อ่า
ก็ได้มาเป็น soul funk เป็น demo มาแล้วก็ค่อนข้างแก้กันค่อนข้างเยอะเป็นปีครับเกือบปีกว่าจะได้เพลงนี้ออกมา
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเขาบอกว่าเวลาใกล้ๆจะสิ้นปีอย่างเงี้ยจะพูดเสมอว่ามันเป็นเวลาของสุกฤษฎิ์
โอ้โห
เออ
ครับ
ถือเลิกถือยามอะไรหรือเปล่าจะต้องปล่อยเพลงเฉพาะสิ้นปี
จริงหรือเปล่า เออจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่า
ไม่มีเรื่องไม่มียามนะครับคือสิ้นปีก็เป็นปีใหม่ใช่ไหมฮะเราก็อยากจะให้ทุกคนได้เอาเพลงไปสนุกกันเลย
อ๋อ
อ่า
จังหวะเนี้ยกำลังดีก็เลยปล่อย
อ่า
อ่า
ช่วงนี้ครับ
เดี๋ยวก่อนวิธีโปรโมทเขาเคยเห็นหรือเปล่าเขาเอาตาบี้เนี่ยไปติดไว้ตามกำแพงมัน
เห็น
ใช่
แปลกมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเออ
ใช่เป็นลูกตาคือเราจะอยากให้คือเป็นการเหมือนเป็นการกลับมาของบี้เพราะหลังจากเอ่อเล่นละครเล่นอะไรจบเนี่ยก็มีแต่เพลงช้าแฟนๆก็อยากเห็นเพลงเร็ว
อืม
เราเลยเอ๊ะทำยังไงดีก็เลยทำให้คนรู้ดีกว่าเป็นใครก็เลยเป็นลูกตาแล้วก็ไปติดตามตามใต้ตึกแกรมมี่หรือว่าตามสถานที่ต่างๆ
อืม อืม เออเออเออมันลุ้นมันลุ้น
บีทีเอสเยอะ
ในกรุงเทพ บี ทีเอส
เออ เออมันลุ้นมันลุ้น
เออดีไม่ติดหน้าโถฉี่ไหมผมตกใจแน่นอนเลยนะเออเออ
นะอ่าใช่เนี่ยตาตา รป
<laughs> ดูไม่
เออ
ภข้างล่างตึกแกรมมี่บอกว่าไปถามว่าตาใครทีมงานไปถามเขาบอกโอ้สบายจำได้
ออก ใคร
ไม่แกงส้มก็เจมส์เรืองศักดิ์
ใช่
เออให้เถียงกันไปเออเออใช่ใช่ใช่ดูไม่ออกนะ
เหมือนเหรอ
แกงส้มเหรอ
ได้ดูไม่ออกว่าเป็นบี้
ใช่
เออ
นะดูไม่ค่อยออกนะดีแล้วให้เขาคิดกันไป
แต่นี่ก็ขอบอกว่าราศีคุณบี้จับมาก
จับมาก
คุณบี้จับ
อ๋อขอบคุณครับ
เออ
มานานแล้วแหละ
เพราะว่าไม่ไม่ไม่ใช่แค่แค่เป็นศิลปินไทยผมรู้สึกได้เลยว่ามันต้อง international
อ๋
อืมอืมอืม
อ่ะเออ
อ
เรื่องไปบรอดเว
เออบอดเวย์ไงบอดเวย์
Broadway
ย์
คือตอนนี้ข่าวเยอะมาก
เออ
ครับ
ก็เลยยังยังไม่ทราบอยากจะฟังจากปากบี้ว่ามันคือยังไงตกลงแล้ว
ครับ ครับก็คือวันนั้นก็มีการแถลงข่าวไปแล้วเจ้านายก็ไปแถลงแล้วก็คือ
อืม
ตอนนี้กำลังกำลังดำเนินการอยู่ครับคือเรื่องข้างหลังภาพเนี่ยเมื่อห้าปีที่แล้วหกปีที่แล้วเราเล่นที่ที่เมืองไทย
ถูก
พี่ดูพี่ดูอ่า
ผมเล่นกับพี่แพทอ่าใช่ครับ
อ่า
พี่ดู
แล้วก็พอดีว่าฝรั่งเขาเขามาดูงานแล้วเขาชอบเขาเลย
ครับ
อืม
ขอไปเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม
อืม
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าขอให้ผู้ชายคนนี้ไปเล่นด้วยได้ไหม
อ่า อ่า
อืม
ก็เลยผมก็เลยต้องไปกับโปรเจกต์นี้แล้วก็ตอนนี้กำลังกำลังโปรเจกต์กำลังเดินทางไปเรื่อยๆประมาณ
อ่า อ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละครับ
แล้วอย่างนี้นักแสดงคนอื่นๆก็เป็นชาวต่างชาติแล้วก็มีบี้เป็นคนไทยคนเดียว
ใช่ครับเราต้อง cast กันเข้ามาด้วย
อ๋อต้อง
โ
ครับ
cast บี้ก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด
ห
ใช่ครับ
โอ้โหยาก
คุณนายกิรติก็จะเป็นเอ่ออาจจะเป็นฝรั่งใช่ไหมถูกไหม
เออเป็นฝรั่งไหมคุณนายกิรติ
เป็นฝรั่งครับ
อ่ะส่วนบี้
เป็นฝรั่ง
อ๋อ
คนญี่ปุ่นถูกไหม
ผมผมเป็นคนไทยแต่ว่าไปเรียนที่
เป็นคนไทยไปเรียน
ในเรื่อง
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อ๋
อ่า
ใช่แล้วเราจะมีการปรับบทนิดนึงคือคุณหญิงกิรติในเวอร์ชั่นภาษาไทยก็เป็นคนไทยแต่เดี๋ยวคนอเมริกาเขาจะเหมือนกับว่าเขาจะสัมผัสไม่ค่อยได้ก็เลยเปลี่ยนเป็นคุณหญิงเนี่ยเป็นคนอเมริกัน
อ
อ๋
I see I see
ใช่ แล้วก็มารักกับคนไทยอะไรอย่างนี้
อ
แต่คุณก็
แต่บี้ยังเป็นคนไทยอยู่
แต่คุณก็ต้องพูด
ผมคนไทยครับผมคนไทย
อ๋อ
ภาษาอังกฤษสำเนียงญี่ปุ่นหน่อย
ภาษาอังกฤษเป็นสำเนียงไทยในบทคือเป็นคนไทยที่อยากจะเป็นอเมริกัน
อ่
ฉะนั้นต้องต้องพยา
อ๋อ
า
ยามทำให้เป็นสำเนียงอเมริกัน
ยากไหมอ่ะ บี้
So is it going to be easy or hard for you?
It's very hard.
อ่า
โอ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
อย่าเลยยังยังเช้าอยู่
ยาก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 
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เพราะผมพูดผมต้องคิดสองชั้นผมต้องคิดไทยคิดคิดไทยอยู่ณเวลานี้
อย่าไปกินตอนนี้
ถ้าอย่างนั้นต้องรอรอ
ณเวลานี้ณเวลา
ที่
ติดตาม
นี้
ล่าสุดน้องบี้เพิ่งบวชบวชศึกมาได้สัก
กับผลงานเนาะ
ครับผมบวชตอนกรกฎาครับสี่กรกฎาคมศึกประมาณกลางเดือน
อยู่ดีๆหนีไปบวช เพราะอะไร
ไม่หนีผมอยากบวช
เป็นอะไรกับสนุกแล้วบวช
ชอบอะครับคือครั้งที่แล้วบวชตอนประมาณเมื่อสองปีที่แล้วก็บวชประมาณสิบเอ็ดวันแล้วผมชอบ
อ่า
แล้วเขาบอกคุณไปบวชแก้บนเลยไม่กล้าบอกใครรู้เฉพาะเออ บริษัทของคุณเอางี้เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าให้
ครับ
เดี๋ยวกลับมา
ตอบเมื่อกี้เราถามทิ้งกันไว้
เออเรื่องบวช
เรื่องบวช
บวช
ครับ
เออ
อืม
ก็
ทำไมอยู่ดีไปตัดสินใจบวชซะขนาดนั้นแล้วก็หนีไปบวชแบบเงียบ
รอบแรกสิบเอ็ดวัน
ครับผมรอบที่สองก็ประมาณสิบวันสิบเอ็ดวันกันผมผมชอบแล้วก็อยากบวชแล้วครั้งนี้นี่คือจะมีโปรเจกต์ละครเวทีมีสตูดิโอมีอะไรต่างๆเงี้ยแล้วผมเชื่อว่าณจุดๆนั้นจะมีเทพหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บุญ
ๆอืม
อืม
บวชเนี่ยก็สามารถจะทำให้เราอุทิศให้กับเทพที่ตรงนั้นได้มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกัน
ครับ
โอ้เออเออเออเป็นไอ
ครับ
ไปบวชทั้งหมดสิบกว่าวัน
เดีย
ประมาณสิบวันครับสิบวัน
สิบ
ทีมงานเครียดมากเพราะว่าผมน้องบี้ขึ้นช้า <laughs> เขาบอกบี้ไปบวชแต่ละครั้งที่ผมจะขึ้นช้า
จริงๆจริงๆขอเคยขอเจ้านายบวชหลายครั้งแล้วเขาบอกไม่ให้ไปสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่บ้านแล้วกันผมถามว่าทำไมผมแกขึ้นช้า
อ๋อ นี่กี่วันแล้วเนี่ยได้แค่นี้
สามเดือนแล้วครับ
สามเดือน
อ๋อจริงเหรอได้แล้วเป็นอีกทรงหนึ่งแปลกๆเออ
แต่ก็มีมีกันมีกันข้างๆออกบ้างแต่ข้างหน้านี่ไม่ได้ตัดเลย
โอ
มันมีเท่าที่เห็นนะครับ
้
อ่ะให้น้องบี้ฝากเพลงหน่อยดีกว่าระวังคนกำลังเหงา
ครับ ก็ฝากเพลงระวังคนกำลังเหงาด้วยนะครับตอนนี้ก็กำลังไต่ชาร์ตตามคลื่นวิทยุต่างๆนะครับแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ iTunes แล้วก็ตามสถานที่ดาวน์โหลดทั่วไปครับ
ครับ
เออ
เรื่อง
ครับ
สิบโลได้ใหม่
ความรักไม่ถามซะหน่อยเหรอ
ไม่ถามนี่บ้านไกลเวลาน้อยเดี๋ยวผมต้อง
อ๋อเหรอฮะ
เออเวลาน้อย
มีบอกสปอนเซอร์อะไรอีก
เอออะไรมีบ้านมีความรักอะไรยังไงช่วงนี้
ไม่มีนี่
เออความรัก
นี่เหรอ
นี่ผมว่ามีเบรกนี่มันสั้นมากเลย
ทำเป็นปัดไป
ใช่ผมเสร็จงานของผมแล้วขอบคุณทุกคนมากครับ
ความรักมีป่ะตอนนี้
ไอ้เดี๋ยวนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยว
ผม